สวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่นสร้างตัวทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับเขย่าแมตช์นะครับผม วันนี้นะครับวิเคราะห์บอลวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ เราคัดมาให้ หก คู่เน้นๆอีกแล้วเช่นเคยนะฮะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราเขย่าแมตช์กันด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องย้ำเสมอนะครับว่านี่คือการวิเคราะห์นะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือส่วนเกี่ยวข้องใดๆที่จะไปการสนับสนุนเรื่องของการพนันนะนะครับผม การพนันนะครับเลิกได้เลิกนะครับ เลิกไม่ได้ก็ตามลิงก์เลยครับผม ก่อนที่จะมาเริ่มกันนะครับ เรามาดูผลงานของเขย่าแมตช์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับลิเวอร์พูลแพ้นะครับ แมนซิตี้เข้านะครับอ่าเชลซีบอร์นมัธแพ้นะครับ แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับเข้านะครับ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเข้านะครับเลเวอร์คูเซ่นเข้านะครับ แล้วก็ บอลไทยลีกไม่เข้าทั้งคู่นะครับผมในส่วนของวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับนิวคาสเซิลนะครับเข้านะครับบาร์เซโลนาเข้าครับโรม่าไม่เข้านะครับเมืองทองยูไนเต็ดเข้านะครับผมมาครับ วันนี้นะครับคู่แรกนะครับผมเริ่มด้วยศึกพรีเมียร์ลีกนะครับสองทุ่มครึ่งนะไอ้สองทุ่มสามทุ่มนะเอาใหม่นะ ฟูลแลมครับเปิดบ้านพบกันมาเยือนนิวคาสเซิลนะครับห้านัดหลังสุดนะครับผมของนิวคาสเซิลนะครับยังไม่เคยแพ้ฟูลแลมเลยสักแมตช์นะครับผมมีเสมอไหมไม่ไม่มีเสมอด้วยนะก็คือชนะมาห้ารวดนะครับ ผลงานทั้งสองอ่าผลงานในลีกของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับฟูลแลมนะครับ ผลงานในในสี่นัดหลังสุดในลีกนะครับอยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับ แข่ง สี่ นัดมี ห้า คะแนนนะครับผม ในส่วนของนิวคาสเซิลครับผม ผลงานในลีกนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครนะครับ อยู่อันดับที่สามครับมี สิบ คะแนนนะครับผม คู่นี้นะครับพวกเราเขย่าแมตช์นะครับให้เป็นนิวคาสเซิลนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงกว่านะครับ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เพื่อรั้งหนึ่งในสามอ่าที่สามของตารางนะครับหนึ่งในสามของตารางนะครับ ต่อไปนะครับผม คู่นี้ครับมีน่าจะได้เห็นนะหนึ่งลูกสองลูกแน่นอนครับผม คู่ที่สองครับ สามทุ่มนะครับหงแดงพบกับบอร์นมัธนะครับผมห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับอ่าลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไม่ได้ถึงสี่นัดนะครับ มีพลาดท่าแพ้ไปนัดเดียวนะครับ ผลงานในลีกของทั้งคู่กันบ้างนะครับ ในฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับสี่นัดเนี่ยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแพ้ฟอเรสต์อย่างน่าเสียเสียดายมากครับผม ในส่วนของบอร์นมัธนะครับสี่นัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะมีห้าคะแนนนะครับ ก็หลังจากอ่าล่าสุดเนี่ยในฟอร์มสะดุดไปแพ้กับฟอเรสต์นะครับแต่นี้พวกเราเขย่าแมตช์ก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาคว้าสามแต้มในบ้านได้สำเร็จนะครับผม ในส่วนของคู่ที่สามครับคริสตัลพาเลซพบกับแมนยูไนเต็ดนะครับผมห้านัดหลังสุดของทั้งคู่เป็นไงนะครับผมก็ถือว่ายังไปไปกับกลับนะชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับผมยังถือว่าเจ๊าๆอยู่นะครับ ส่วนผลงานในลีกของคริสตัลพาเลซนะครับสี่นัดหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะทำได้ดีสุดก็คือแค่เสมอนะเสมอสองแพ้สองนะครับผมในส่วนของแมนยูนะครับผลงานในลีกสี่นัดนี่คือชนะสองแพ้สองครับ อันดับสิบนะครับมีอยู่หกคะแนนนะครับคู่นี้คู่นี้เขย่าแมตช์ให้แมนยูบุกมาเก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับด้วยฟอร์มตอนนี้ทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นนะครับบอกเลยว่ามั่นใจขึ้นเยอะนะหลังอ่าหลังวันพุธที่ผ่านมานะครับชนะเบอร์ลี่นะครับในในลีกครับมา เจ็ดศูนย์ นะครับผม แล้วก็ยังชนะเซาท์แธมป์ตันนะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแมตช์นี้แมนยูมาแน่ครับในส่วนคู่ที่สี่นะครับย้ายไปที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเจอกับเอสปันยอลนะครับในเวลาตีสองนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามเสมอสองครับยังไม่แพ้ใครนะครับผมในส่วนของเอสปันยอลนะครับ ห้านัดหลังสุดก็คือชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับอยู่อันดับที่เจ็ดนะมีแปดคะแนนนะครับคู่นี้เขย่าแมตช์เราเชื่อมั่นว่าเรอัลมาดริดนะครับ เป็นฝ่ายชนะนะครับผมคู่ที่ห้าครับมาบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมก็เป็นเอ่อเบรเมนนะครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับสองทุ่มครึ่งนะครับผม สามนัดหลังสุดของเบรเมนนะครับชนะหนึ่งเสมอสองนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับผมในส่วนของสามนัดล่าสุดของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับชนะสามนัดรวดครับคู่นี้พวกเราเขย่าแมตช์นะครับให้บาเยิร์นมิวนิกครับเป็นฝ่ายชนะนะครับตั้งแต่กอมปานีมาคุมทีมก็เก้านัดล่าสุดนี่คือชนะทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ถึงสามสิบหกประตูนะครับเสียค่าแปดประตูเท่านั้นนะครับถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากครับผม คู่สุดท้ายครับคู่ที่หกนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไทยลีกนะครับผมสุโขทัย เอฟ ซี พบกับลำพูนวอริเออร์นะครับสองทุ่มตรงนะครับห้านัดหลังสุดของสุโขทัยนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับอยู่อันดับที่สิบสามนะมีสี่แต้มนะครับส่วนลำพูนวอริเออร์นะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับอยู่อันดับเก้ามีแปดคะแนนครับคู่นี้พวกเราเขย่าแมตช์นะครับให้ลำพูนวอริเออร์นะฮะบุกมาชนะเจ้าถิ่นของสุโขทัยได้อย่างไม่ยากนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันครับไปแล้วครับ